เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์จุดเทียนชัยในพิธีพุทธาภิเษก WRISTBAND สำหรับมอบให้แก่จิตอาสาพระราชทานทั่วประเทศ ณ วัดตะโกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ พุทธศาสนิกชนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษก WRISTBAND สำหรับมอบแก่จิตอาสาพระราชทานทั่วประเทศ ที่พระมหาธาตุเจดีย์มงคลจิตธาจารย์วัดตะโก ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี โดยมีนายไพรัตน์เพชรยวน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชกรรมการมหาเถรสมาคม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และเมตตาเจิม และจุดเทียนชัยพระเถราจารย์ พระครูปลัดจริยวัฒน์เจ้าอาวาสวัดตะโก รองเจ้าคณะอำเภอภาชี นั่งสมาธิขออภัยค่ะนั่งอธิษฐานจิตในการนี้ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สิบแปด อำเภอภาชี ทหารตำรวจเข้าร่วมพิธีค่ะ ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่า วัดตะโกร่วมกับมูลนิธิทรัพย์ปัญญา จัดสร้าง WRISTBAND จำนวนหนึ่งล้านชิ้น ภายใต้การอำนวยการโดยพลเรือเอกประวิตร รุจิเทศ ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน เพื่อมอบให้แก่จิตอาสาพระราชทานทั่วประเทศ เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งได้ดำเนินการจัดสร้าง WRISTBAND เสร็จเรียบร้อยแล้ว และได้ทำพิธีพุทธาภิเษก WRISTBAND ขึ้นในครั้งนี้ เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลค่ะ